เราเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เก่งตั้งแต่เริ่มเลยคือเป็นเด็กตจวเนาะแล้วภาษาเนี่ยเริ่มเรียนตั้งแต่ป .5 ที่อยากมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าระบบการแพทย์ในอเมริกา เพราะว่าเขาจะมีกำหนดไว้เลยว่าแบบห้ามทำงานเกิน certain hours หมอก็คือคนมันอดหลับอดนอน การตัดสินใจเราก็ไม่ได้100%ยังจำคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ศิริราชได้เนี่ยอย่าให้คนไข้เสียใจที่มาเจอเรา ก็คือเหมือนผลักดันตัวเองมาถึงจุดนี้ได้อะครับมีความภูมิใจส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเออเป็นคนไทยที่สามารถที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนแพทย์ที่นี่ครับ ครับก็ชื่อณัฐวัฒน์ กล่อมจิตนะครับชื่อเล่นชื่อบาสตอนนี้ก็เป็นอายุรแพทย์โรคไตหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษ nephrologist นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานหรือว่า practice อยู่ที่โรงพยาบาลของ University of Minnesota นะครับที่รัฐ Minnesota USA ครับก็จริงๆเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับเกิดที่จังหวัดกาญจนบุรีคืออยู่ที่อำเภอพนมทวน ก็จะมีเสียงเหน่อๆนิดนึง ตอนเด็กๆเนี่ยก็จะไปโรงเรียนวัด ชื่อว่าโรงเรียนวัดบ้านทวนก็จะเดินไปอะไรเงี้ยพอจบอนุบาลก็เข้าไปศึกษาที่ในตัวเมืองนะครับก็คือโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี แล้วก็ไปเรียนที่โรงเรียนวิสุทธรังสี จนถึงชั้นม.3 แล้วก็หลังจากนั้นก็สอบไปที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์คือโรงเรียนมหิดลเนี่ยตอนรุ่นที่เข้าเนี่ยเป็นรุ่น 12 คือเหมือนเปลี่ยนแปลงโรงเรียนจากโรงเรียนมัธยมศึกษาทั่วไปเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ พ่อแม่เนี่ยเป็นครูทั้งสองคน คุณแม่เนี่ยเป็นครู สอนวิชาชีวะนะครับที่ชั้นม.ปลาย คืออ่านสนใจชีวะ ซึ่งในวิชาชีวะเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็จะมีเรื่องของกายภาควิทยา หรือว่าในเรื่องของสรีรวิทยา อย่างการทำงานของร่างกายอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สนใจในเรื่องของการแพทย์ ตอนนั้นเนี่ยก็คือมีโอกาสที่ว่าได้ไปเป็นผู้แทนประเทศไทยไปแข่งขัน International Biology Olympiad ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับ ตอนนั้นปี 2005 หลังจากจบการแข่งขันนั้นก็ได้เข้าศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ การเรียนแพทย์ที่ศิริราชคนก็จะมองว่าโอ้โหเป็นอะไรที่แบบมันหนักหรือว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะ intense อะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ เพราะว่าเขาอยากให้เราจบมาเป็นหมอ เป็นหมอที่ดีที่สุด แล้วก็ยังจำคำพูดของอาจารย์ท่านหนึ่งที่ศิริราชได้ก็คือชื่ออาจารย์พี่ยอดอาจารย์พี่ยอดก็เป็นอาจารย์ที่แบบทุกคนแทบจะทุกคนรู้จักก็คือเนี่ยอย่าให้คนไข้เสียใจที่มาเจอเรา เพราะฉะนั้นก็คือคำพูดเนี่ยมันก็จะแบบโอเค เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจทำให้ดีที่สุด ก็คือเหมือนผลักดันตัวเองมาถึงจุดนี้ได้อะครับ ชีวิตมหาลัยก็เหมือนเป็นนักศึกษาแพทย์ทั่วไปครับ แต่ว่า ตอนนั้นคิดว่าเราอะน่าจะค่อนข้างเนิร์ดพอสมควร <laughs> คือถ้ามีเพื่อนมานั่งอยู่ข้างๆเนี่ยเขาก็คงจะบอกแล้วว่าเราค่อนข้างเนิร์ดมากสมัยก่อนจะแบบเป็นเด็กใส่แว่นแบบตั้งใจเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้าเรียนแบบไม่ขาดเลยอะไรเงี้ยก็อ่านหนังสือ ตอนแรกเนี่ยก็คือคิดว่าเอ้ยเราจะเป็นหมอหมออายุรศาสตร์หมออายุรกรรม ก็คือเหมือนรักษาโรคผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นหมอเด็ก สุดท้ายก็มาลงตัวที่ว่าจะเป็นหมออายุรกรรม เราชอบในเรื่องของการคุยกับคนไข้ ในเรื่องของการ ซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็คิด plan ว่าเราจะแบบจะรักษาคนไข้ยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยเบนเข็มมาในทางอายุรศาสตร์ แล้วทีนี้อายุรกรรมเนี่ยมันก็ต้องมีแตกแขนงอีกเป็นหัวใจเป็นไตเป็นทางเดินอาหารสมองประสาทอะไรเงี้ยครับตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าตอนเรียนอะชอบ physiology หรือว่าสรีรวิทยาเนี่ยก็คือเป็นเหมือนว่ากลไกการทำงานของร่างกาย ความรู้สึกว่าในเรื่องของไตเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องกับทุกระบบ เวลาที่คนมีปัญหาโรคไตอ่ะเราต้องไปดูว่าเขามีปัญหาเรื่องอื่นหรือเปล่า จริงๆโรคไตมากกว่าครึ่งอ่ะมาจากโรคอื่น เอาง่ายๆ อย่างเช่น คนไข้เป็นโรคติดเชื้ออะไรสักอย่างเอาง่ายเป็นโควิดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบติดเชื้อแบบความดันต่ำระบบล้มเหลว มันก็ส่งผลต่อไต หรือว่าคนไข้แบบเป็นแบบ heart attack มาหรืออะไรเงี้ยครับแล้วแบบความดันต่ำหรือว่าทำให้เกิดแบบน้ำท่วมปอดเงี้ยมันก็ส่งผลต่อไต หรือว่าเป็นมะเร็งมาอ่ะเป็นมะเร็งมะเร็งบางอย่างก็แบบสร้างสารอะไรบางอย่าง ปล่อยสารอะไรบางอย่างที่ทำให้มีผลต่อไต มันค่อนข้างกว้างแล้วมีความรู้สึกว่าคนจะเป็นหมอโรคไตได้เนี่ยมันต้องเป็นหมออายุรศาสตร์ที่ค่อนข้างเก่ง ก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า aspire ที่อยากจะเป็นหมอโรคไตตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ก็ตอนนั้นจบก็คือ 2011 หรือ 2554 ตอนนั้นเรารู้แล้วว่าเรารู้ใจเราแล้วว่าเราอยากเนี่ยจะมาเป็นหมออายุรศาสตร์ เราก็เลือก track ที่เราเรียกว่าเป็นแพทย์ใช้ทุน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแพทย์ใช้ทุนมันก็จะมีเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์ใหญ่ๆอะครับที่เขาจะเหมือนกับว่าเปิดโอกาสให้เราว่าหลังจากที่เราจบเป็น intern ปีหนึ่งแล้วเนี่ยปี 2 ปี3เนี่ยเราสามารถที่จะ fix ไปเลยว่าเราอยากจะทำอะไร แล้วเราก็อยู่วอร์ดนั้นไปตลอดเราก็ไม่ต้องไปวนโรงพยาบาลชุมชน แล้วตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่บ้านเป็นคนจังหวัดกาญก็เลยอยากจะกลับไปใกล้บ้านก็เลยเลือกไปใช้ทุนอายุรศาสตร์ที่โรงพยาบาลราชบุรีครับหมอทุกคนคิดว่าช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วง intern นะครับเพราะว่าได้ใช้ชีวิตและเหมือนเป็น adult และฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คือต้องตัดสินใจเองอะไรเงี้ย คือมันก็มีความสุขแต่ว่ามันก็มีความกลัวด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะว่าสมัยก่อนก็คือเฮ้ยเรามีรุ่นพี่เรามีอาจารย์แบบเราไม่ต้องแบบเซ็นออเดอร์เอง แต่ว่าพอเราเป็น intern เนี่ยเฮ้ยเราแบบเราต้องเซ็นออเดอร์เอง เราต้องตัดสินใจการรักษาเอง เราต้องคุยแอดไวคนไข้ ซึ่งมันก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราโตเราเป็นหมอใหญ่แล้วนะ แต่ว่ามันก็มากับความรับผิดชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ ก็ทำที่นั่น 2 ปี จริงๆเนี่ยมันต้อง 3 ปี แต่ว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะมาที่อเมริกาแล้วทีนี้เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราอยู่ที่นั่นต่อเนี่ยตอนนั้นพลังงานมันเยอะมาก เราเรียนรู้เยอะมากเราพูดจริงเราทำงานเยอะแต่ว่าเราเรียนรู้เยอะด้วย แล้วทีนี้พอ 2 ปีเนี่ยเราก็ไปทำงานที่เอกชน เพื่อที่เราจะมีความรู้สึกว่าเราจะได้เตรียมตัวเพื่อจะมาที่อเมริกาตอนนั้นเนี่ยก็ต้องสอบเรียกว่า USMLE จริงๆเนี่ยมันจะมี3 step step 1 step 2แล้วก็ step 3 step 2เนี่ยก็แบ่งออกเป็นย่อยก็คือเป็นCK กับ CS CK เนี่ยก็คือเป็น clinical knowledge CS ก็คือเป็น clinical skill จำได้ตอนนั้นไปสอบที่แคลิฟอร์เนีย ต้องบินมาสอบที่ LA เราก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ต้องพิมพ์โน้ตเป็นภาษาอังกฤษด้วย เขาไม่ได้เขียนเพราะว่าด้วยความที่ระบบอเมริกามันเป็นการ electronic medical record เนอะเราก็จะต้องพิมพ์อะไรเงี้ย step สุดท้าย step 3เนี่ยเขาให้เป็นเคสมาแล้วเราก็เหมือนว่าต้องบอก management อะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นจนจบ แต่ step 3เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องสอบก่อนที่จะสมัครเข้าเรียนต่อแพทย์ที่นี่ครับรู้สึกว่า step 3เนี่ยสอบหลังจากที่ได้เข้ามาเป็น resident ที่นี่แล้ว คือที่อยากมาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นอยากจะทำ research ที่อเมริกาเนี่ยมันเป็น one of the leading country ก็เลยคิดว่ามาที่อเมริกาเนี่ยดีกว่า อยากลองมาใช้ชีวิตที่แบบต่างประเทศที่แบบว่ามันมีแบบระบบอะไรที่มันค่อนข้างที่จะต่างไปจากที่ไทยอะไรเงี้ยครับชอบในเรื่องของวิวทิวทัศน์หรือชอบในเรื่องของลักษณะของเมืองเขาอะครับรู้สึกว่าสมัยก่อนเลยนะชอบหิมะอยากจะมาเจอหิมะด้วย <laughs> แล้วก็ชอบเหมือนแบบใบไม้เปลี่ยนสีชอบอะไรอย่างเงี้ยครับคือชอบอะไรที่มันเป็นแบบ เขตอบอุ่นเขตหนาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามาถามตอนนี้ก็อาจจะความคิดอาจจะเปลี่ยนแล้วนะ <laughs> ในเรื่องของหิมะ แล้วตอนนั้นที่มีความรู้สึกว่าที่อยากมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าระบบการแพทย์ในอเมริกา ก็จะมีดราม่าเกิดขึ้นมาเนาะในช่วง2-3ปีที่ผ่านมาอย่างเช่นแบบหมอทำงานหนักหรือว่าแบบพยาบาลทำงานหนักก็ทำให้แบบหมอทนไม่ได้ออกจากระบบไป ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นหนึ่งในสาเหตุอีกเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนั้นก็คือทำงานแบบบางเดือนก็คือทำงานแบบอยู่เวร26 วันอะไรเงี้ยจาก 30 วัน อยู่เวรแบบทั้งคืนแล้วก็แบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเช้ามาตื่นมาก็ต้องดูคนไข้อย่างเงี้ย เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ safe ทั้งในเรื่องของคนไข้แล้วก็หมออะไรเงี้ย เรามีความรู้สึกว่าอเมริกาเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีกำหนดไว้เลยว่าแบบห้ามทำงานเกิน certain hours เพราะเขารู้ว่าแบบหมอก็คือคนแล้วคนเนี่ยถึงแม้มันเก่งแค่ไหนอะแต่ถ้ามันอดหลับอดนอนหรือว่าแบบมันไม่ได้แบบ100%อะการตัดสินใจเราก็ไม่ได้100%มันมีคำพูดคำหนึ่งที่อาจารย์ที่อเมริกาพูดเลยว่า to err is human อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าความผิดพลาดเนี่ยมันก็คือมนุษย์ เราก็พยายามที่จะมองหาระบบที่เราคิดว่าค่อนข้างที่จะโอเคกับมันอะไรเงี้ยฮะ คือจริงๆ เนี่ยการสอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเพราะเราสอบผ่านไม่ได้หมายความว่าเราจะได้มาเรียนที่อเมริกา คือมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า matching คือ matching เนี่ยมันจะต้องเป็นการเหมือนว่าเราส่งใบสมัครไป แล้วทีนี้เขาก็จะเรียกเราไปสัมภาษณ์ คือไม่ได้หมายความว่าเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์นะ เขาจะต้องดูโปรไฟล์เรา แล้วโปรไฟล์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าเขาดูแค่คะแนนอย่างเดียว ถึงแม้ว่าเราจะคะแนนดีขนาดไหน แต่ว่าถ้าโปรไฟล์อื่นเนี่ยมันไม่ fit their criteria เนี่ยเขาก็จะไม่เรียกเรามาสัมภาษณ์ ทีนี้เนี่ยมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ improve profile หรือว่าทำให้เราเนี่ยเหมือนว่าเขาอยากที่จะเรียกเรามาสัมภาษณ์เหมือนทำให้เราน่าสนใจอะครับ มันก็จะมีหลายอย่างตอนนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่ทำเลยก็คือต้องมาหาประสบการณ์ใน US you ไม่มีประสบการณ์ใน US เลยรับมาทำงานเนี่ยจะทำงานได้ไหมโอเค you คะแนนดีจริง you เก่งจริง แต่ว่ามันไม่ได้การันตีว่า you จะมาแบบมาเป็น resident ให้เราได้มาทำงานให้เราได้ จะมี interaction ให้เราได้ภาษา you จะได้ไหมอะไรเงี้ยปรึกษารุ่นพี่ตอนนั้นก็คือรุ่นพี่ที่เขาเคยเป็นหมอที่เนี่ยครับเขาก็จะเหมือนกลับไปที่ไทยแล้วเขาก็จะเหมือนไปจัดเวิร์กช็อปว่าแบบเฮ้ยน้องอยากมาที่นี่ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เขาก็ บอกว่าเนี่ยน้องต้อง improve profile อย่างนั้นอย่างนี้นะ ต้องเพิ่มในเรื่องของ research ตอนนั้นเราไม่มี research เลย เราเป็นแบบนักศึกษาแพทย์ที่เหมือนเราเรียนอย่างเดียวแล้วแบบเฮ้ยเราตั้งใจ clinical เราเป๊ะอะไรเงี้ยแต่เราไม่มีประสบการณ์ด้าน research เลย คือเราจบศิริราชเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบศิริราชจบในไทยเราก็คือแบบ one of the best อะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่บางคนเขาไม่ได้ recognize หรือเขาไม่ได้รู้จัก เราก็มาทำ research ตอนนั้น มาติดต่ออาจารย์เป็นอาจารย์คนไทยนี่แหละ เขาเป็นหมอไตเหมือนกัน เขาก็เป็น kidney transplant ชื่ออาจารย์ไม้อยู่ที่ UCLA ตอนนี้อาจารย์ก็ยังอยู่ ตอนนั้นก็คือมาทำ research กับอาจารย์อยู่ 6 เดือน ก็เป็นช่วงที่แบบเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมากนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่ได้สอบเขาเรียกว่า step ที่เรียกว่า CS เลย เพราะว่ายังไม่มั่นใจภาษาตอนนั้นแผนก็คือคิดว่าจะมาทำ research ก่อนแล้วก็ฝึกภาษาไปด้วย แล้วก็ไปสอบไอ้ clinical skill เนี่ยแหละเพราะมันต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก็มาทำ research อยู่เกือบ 6 เดือน มา US ครั้งแรกก็คือมาที่ LA เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่าเขาเรียกว่า clinical observership ก็คือเหมือนว่าอันนี้เป็นด้าน research แล้วใช่ปะมันก็ต้องมีด้าน clinical ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าไปทำที่ฟิลาเดลเฟียไป2อาทิตย์ ก็คือเหมือนว่าไป shadow shadow ก็คือว่าเราแบบเราไม่ได้แตะคนไข้นะ เพราะว่าคือที่เนี้ยเขาจะค่อนข้าง strict มาก คือถ้า you แบบถ้า you ไม่มี license หรือว่า you แบบไม่มีเขาเรียกว่าอะไร liability insurance เขาจะไม่ให้เราแตะคนไข้เลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือแบบเป็น shadow คือเราเป็นเงา เราเป็นเงาของหมอก็คือแบบเขาไปทำอะไรเราก็คือนั่ง observe อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า touch คนไข้ไม่ได้ ก็ไปทำอยู่2อาทิตย์แล้วก็นะแล้วก็สมัครเลย เรื่องภาษาเนี่ยคือจะบอกว่าเราเป็นคนที่ภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เก่งตั้งแต่เริ่มเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือเป็นเด็กตจวเนาะแล้วภาษาเนี่ยเริ่มเรียนตั้งแต่ป.5 <laughs> ก็สมัยก่อนเนาะหลักสูตรกระทรวงไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือยังแต่ว่า คือเป็นโรงเรียนรัฐมาตลอดแล้วโรงเรียนรัฐตอนนั้นเนี่ยเขาให้เริ่มเรียนภาษาตอนป.5 ตอนป.5 ก็แบบ a and the this that they อะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือเรียนแค่เนี้ยทั้งปีแล้วก็ท่อง A B C D ให้ได้เรียน tense อะไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้นภาษาเราเหมือนจะเริ่มช้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดอ่อนที่คิดว่าถ้าสมมติว่ามันเริ่มเร็วกว่านั้น คือคิดว่าคนไทยนะจะมีโอกาสมากขึ้น แต่ถามว่าตัวเอง improve ภาษายังไง เราโชคดีที่เราเข้ามาที่โรงเรียนมหิดล เพราะว่าที่โรงเรียนมหิดลเนี่ยเขาจะส่งเสริมในเรื่องของภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาที่ 3 ตอนนั้นเนี่ยก็ต้องเรียนภาษาจีนด้วยนะ เขาจะไม่ได้เน้น grammar อย่างเดียว เขาก็จะเน้นว่าเออแบบให้เราไปอ่าน essay อันนี้ หรือว่าให้เราฟังเพลง ให้เราดูหนังอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็คือที่ตัวเองพยายามทำเองก็คือว่าดูซีรีส์เยอะๆ ตลกมากชื่อ Desperate Housewife หลังจากนั้นก็คือพอมาที่ US เนี่ยก็พยายามพูดหาเพื่อนที่แบบเป็นฝรั่งเนี่ยแล้วก็แบบพูดกับเขาอะไรเงี้ยแต่ถามว่าตอนแรกกลัวไหมกลัวมากกดชีพจรเนี่ยเต้นไป 120 แล้วแบบมือสั่นแล้วก็แบบมือแบบมือคือมือเหงื่อออกเลยนะ คือถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้ก็คือว่าพูดไปเถอะ พูดผิดพูดถูกพูดไปเถอะอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเราต่างจากที่อื่นเลยก็คือ ในเรื่องของการพูด ตอนแรกมาที่นี่นะ ก็คือแบบไม่กล้าพูดเลยแล้วแบบ attending เขียน evaluation แบบ you timid you shy แบบเหมือน ทีนี้จริงๆมันเราไม่ได้ว่าไม่รู้เรื่องแต่เรารู้แต่เรากลัวที่เรามันจะผิดเพราะว่าเราเหมือนเราเป็นแค่intern เนี่ยครับก็เป็นอะไรที่เขาจะช็อกเหมือนกัน ตอนแรกเลยไป train ที่ฮาวายนะ แต่ว่าที่ฮาวายเนี่ยมันไม่มี subspecialty training ของ nephrology ของเราเนี่ยก็คือสาขาโรคไตหรือ nephrologist ก็คือฮาวายเนี่ยไม่เปิด training เพราะฉะนั้นเราต้องเข้า mainland อยู่แล้ว ก็เล็งๆไว้หลายที่ แต่เราก็คืออยากมาที่ที่แบบเขา train ดีๆ ที่เขาแบบ world renowned อะไรเงี้ย แล้ว Mayo Clinic ก็คืออยู่มินนิโซตาจับพลัดจับผลูโชคดีด้วย ก็คือแบบได้มาที่ match ที่ Mayo Clinic ก็เลยได้มาลงหลักปักฐานที่มินนิโซตาตอนนั้นก็คือมาเรียนตอน 2018 ก็ 6 ปีแล้ว หลังจากนั้นก็คือพอจบปุ๊บเนี่ยก็ปี 2021 ก็เป็น in the middle of COVID ตอนนั้นก็คือคิดว่าจะหางานที่ไหนดี ตอนนั้นก็คือคุ้นชินกับระบบมินนิโซตาแล้วอยากที่จะอยู่ในมหาลัยต่อก็เลยหางานที่เป็นมหาลัย แล้วตอนนั้นน่ะโควิดเออแล้วมันมีเปิดอยู่แค่แบบไม่กี่ที่อะแล้วอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในที่ที่เปิด โอเคก็อยู่ต่อแล้วเราไม่ต้องเปลี่ยน license ด้วยไง คือหมออเมริกาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือว่ามี 50 รัฐ ไปรัฐไหนก็ต้องไปทำ license รัฐนั้น ซึ่งมันยุ่งยากมาก เริ่มเป็นหมอเต็มตัวที่อเมริกาเนี่ยก็ 2015 หรือว่า 2558 ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมาก ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง culture shock นะ culture shock ด้านภาษาหนึ่งสองคือ culture shock ด้านการ practice medicine ที่ไทยเนี่ยหมอต้องทำเป็นทุกอย่าง สั่งยารู้โดสยาต้องแบบไปเจาะน้ำตาล แต่ว่าที่เนี่ยก็คือเรารู้สึกว่ามันมีระบบ supporting system มากขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ไทยอ่ะคือถ้าสมมติจะ discharge เนี่ยก็คือส่งคนไข้กลับบ้านเนี่ยก็คือกลับบ้าน แต่ว่าพอเรามาที่เนี่ยก็คือมันจะเหมือนมีระบบที่เรียกว่า rehab ก็คือมันจะเหมือนเป็น intermediate ระหว่างบ้านกับโรงพยาบาล การนอนโรงพยาบาลที่อเมริกาเขาจะพยายามที่แบบไม่ให้คนไข้นอนแบบกินเตียง คนไข้มาปุ๊บเราก็ต้องคิดเลยว่าต้องทำอะไร 1 2 3 4 เพื่อจะ mobilize คนไข้ให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย แต่หลังจากนั้นเนี่ยหมอไทยทุกคนก็คือส่วนใหญ่ thriving อ่ะก็คือแบบเจริญเติบโตเพราะว่าหมอไทยคือเราได้รับการ train มาแบบค่อนข้างจะ strong อ่ะเรื่อง medical knowledge เนี่ยเราจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราค่อนข้างที่จะ outshine ด้วยซ้ำ <laughs> เทียบกับชาติอื่น เพราะว่าเราด้วยความที่เราแบบ intensely training อะครับ โอ้ก็ภูมิใจครับ เพราะว่าก็คือถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนาะเป็นคนไทยที่สามารถที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ institution ที่นี่ แล้วก็มาได้เป็นอาจารย์แพทย์แล้วก็สอนหมออะไรเงี้ยก็แบบ ไม่คิดไม่ฝันตอนเด็กๆอะว่าจะแบบได้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนแพทย์ที่นี่ครับ University of Minnesota ก็คือเป็น University ประจำรัฐ ค่อนข้างที่จะเป็นโรงเรียนแพทย์ชื่อดังก็คือใน Midwest เนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกัน แล้วก็เป็นโรงเรียนแพทย์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีศิษย์เก่าหลาย ๆ คนที่แบบว่ามีชื่อเสียงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นที่ที่ทำ bone marrow transplant pancreas ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็หน้าที่เราก็จะมี 3 อย่างก็คือ clinical service ก็คือดูคนไข้ ตรวจทั้ง inpatient outpatient แล้วก็สอน teaching เราก็จะสอนก็สอนตั้งแต่ med student นะครับ แล้วก็สอน resident แล้วก็สอน fellow คือที่นี่เราก็มี train fellowship ด้วยของ nephrology แล้วอย่างสุดท้ายก็คือในเรื่องของการทำ research ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของโรคไต เขาเรียกว่า autoimmune ในเรื่องของโรคไตอะครับแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับโรคไตที่เกี่ยวกับในคนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งเขาเรียกว่า onconephrology ก็คือเป็นศาสตร์ที่เพิ่งจะ evolve เป็นในด้านที่เราสนใจอยู่อะครับ คือคนไทยเนี่ยเป็นโรคไตเยอะ แต่ว่าโรคไตส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ เพราะโรคไตเนี่ยบางทีเขาจะบอกว่าเป็นแบบเพชฌฆาตเงียบ เพราะว่าโรคไตเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีอาการ คือโรคไตเนี่ยมันไม่เหมือนโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองใช่ป่ะ โรคหัวใจเนี่ยก็คือขาดเลือดนิดนึงก็คือเจ็บหัวใจ เจ็บหน้าอก โรคหลอดเลือดสมองขาดเลือดนิดนึงปากเบี้ยวแบบขาอ่อนแรงนึกออกปะสมมติเราเป็นโรคไตระยะ3อ่ะคนส่วนใหญ่คือไม่มีอาการเลย คือเขาไม่เข้าใจว่าแบบทำไมเขาต้องมาเจอเรา เราก็ต้องอธิบายว่ามันไม่มีอาการหรอก you จะมีอาการในเมื่อ you แบบระยะ5หรืออะไรแบบระยะ4ปลายๆแล้ว แล้วโรคไตมันส่วนใหญ่มันสัมพันธ์กับคนไข้เป็นเบาหวาน คนไข้เป็นความดัน แล้วก็ยาบางตัว แล้วที่ไทยเนี่ยเบาหวานก็เยอะใช่ไหมแล้วยิ่งตอนนี้ในอุบัติการณ์ของคนไข้เป็นโรคอ้วนก็จะเยอะขึ้น เพราะว่าอาหารการกินเราเปลี่ยนไปแล้วแบบคือคนไทยคือส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็เข้าใจแหละเพราะว่าออกไปเดินแค่เดินก็ร้อนแล้วอ่ะมันก็ไม่ค่อยอยากออกกำลังกายนะแล้วงานคนไทยก็ทำงานเยอะ เพราะว่าด้วยความที่แบบต้องไปรับจ็อบนี่นั่นนู่นสองงานอะไรเงี้ยแล้วก็ความดันสูง เพราะว่าอาหารเราอร่อยติดอันดับโลก แต่ว่าอย่าลืมว่าความอร่อยมันนำมาซึ่งเรื่องซอลเรื่องของเกลือเรื่องโซเดียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องยาที่ไทยเนี่ยด้วยความที่เราซื้อยาอะไรกันได้แบบง่ายๆอ่ะยา NSAID หรือว่าแบบยาลูกกลอน ซึ่งบางทีมันแบบมีสเตียรอยด์สเตียรอยด์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดโรคไตโดยตรง แต่ว่าถ้ากินนานๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเบาหวานความดัน ซึ่งมันก็ทำให้เกิดโรคไตอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของโรคไตเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะมากในคนไทย อีกอย่างหนึ่งจำได้เลยตอนนั้นมีไปใช้ทุนอีสาน3เดือน นครพนมเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากก็เจอคนไข้เป็นนิ่วเยอะมาก ก็นิ่วก็เป็นสาเหตุของโรคไตเช่นเดียวกัน ถ้าแบบนิ่วไม่ได้รับการรักษาที่ดี เพราะฉะนั้นก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้เลยว่าแบบถ้าเราจะรู้ระยะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเช็คเลือดเช็คเลือดเช็คฉี่อะไรเงี้ยมันก็จะบอกได้ว่าเราเป็นโรคไตระยะแรกนะอะไรเงี้ยครับ อเมริกาเหรอ ก็คือเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนะ ให้ทั้งโอกาส เอาเข้าจริงอเมริกาเนี่ยคือเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วนะ ในเรื่องของการไปเป็นหมอหรือเรื่อง practice เนี่ยอเมริกาค่อนข้างจะง่ายกว่าประเทศอื่นด้วยซ้ำเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นประเทศที่เขา open กับ diversity ไงเขา open ให้หมอที่อื่นมาอ่ะเขามีโปรแกรมเฉพาะเลยนะว่าแบบสำหรับ IMG อ่ะ IMG คือ International Medical Graduate คือเขามีแบบโปรแกรมเฉพาะเลยมี funding มาเลยว่าเขาจะ support ว่าเนี่ยอยู่ได้ IMG อะไรนี่โน่นอะไรเงี้ยเราคิดว่าเราโชคดีมากตอนนั้นที่เราตัดสินใจมาเพราะตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนออกแนวทุบหม้อข้าวตัวเองอะเพราะว่าตอนนั้นคือถ้าสมมติว่าเราสอบแล้วเรามาแบบเราไม่ติดอะไรเงี้ยเราไม่เรียกสัมภาษณ์เงี้ยเหมือนเรากลับไปที่ไทยอะเรากลับไปเริ่มต้น resident อะมันจะเหมือนเราจะช้ากว่าเพื่อนไปประมาณ 2-3 ปีอะก็น้องๆที่อยากมาเป็นหมอในอเมริกานะครับก็พยายามที่จะ คุยกับรุ่นพี่อะครับหรือว่าหาตัวช่วยว่าไอ้ที่เราจะมาเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มได้เลยตั้งแต่เราอยู่โรงเรียนแพทย์ เพราะนั้นคือถ้าอยากจะมาเนี่ยเตรียมตัวตั้งแต่นสพเลย พยายามตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ฝึกภาษาภาษานี้ก็สำคัญเหมือนกัน At the end of the day ไอ้ skill เนี่ยสองอันเนี้ยสำคัญที่สุด